พร้อมไปเที่ยวกันหรือยังคะพร้อมแล้ววันนี้เราไปกันเลย เราจะไปที่ที่แบบว่าส่วนมากที่แบบว่าคนที่เขามาเที่ยวเขาจะไปกันนะคะ นั่นก็คือเดินบนกระจกนั่นเองค่ะทุกคน จากโรงแรมฉันก็จะเดินไปนะคะแล้วก็จะถ่ายแบบว่าวิวของนิวยอร์กให้ดูด้วยนะคะ บอกเลยว่าตึกเขามีแต่ใหญ่ๆสูงๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน เจเดินไปก็ตานี่แบบว่าป๊าดงามนะบอกนี่เป็นบอกที่เขามาถ่ายหนังด้วยจ้ะเนี่ยไฟแสงสีสวีชวิวชเวลเลย <laughs> เนี่ยค่ะเราก็มาถึงแล้วนะคะไอ้บอกที่เราจะมาดูเดินบนกระจกนะคะพอเรามาถึงเขาก็จะถ่ายทอดให้เราดูก่อนว่านิวยอร์กสมัยก่อนก่อนที่จะสร้างมาอย่างนู้นอย่างนี้เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
One Vanderbilt will forever be ingrained.
พอเราเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ทุกคนเขาก็จะให้เราใส่ไอ้เนี่ยก็รองเท้าค่ะพลาสติกค่ะเพราะว่าถ้าเราเดินบนกระจกเนี่ยค่ะ มันจะได้ไม่ไปขูดกับกระจกของเขานะคะ ก็ใส่กัน <laughs> แล้วก็ขึ้นลิฟต์ค่ะ 91 ชั้น โอ้โห บอกเลยว่าน่ากลัวมาก หูนี่ดับเลย แป๊บเดียวถึงอึดเดียว แต่ว่าหัวใจของฉันนี่สั่นตึบๆๆๆๆเลยค่ะ <laughs> แต่พอขึ้นออกมาจากลิฟต์แล้วโอ้โหหัวใจนี่วาบจริงๆเลยเอาขึ้นมาถึงแล้วนะคะเราก็จะพาเราไปเดินดูกระจกกันเลยค่ะ บอกเลยว่าเสียวมากเธอหัวใจฉันสั่นลันลามาก ไปเลยว่าเราก็ไปชมกันเลย เข้าไปแล้วแบบคือมันเห็นวิวสวยมาก ข้างในนี่คือมันจะสะท้อนใช่ไหมแล้วเวลาเรามองไปข้างนอกนะทุกคน มันสวยสวยสวยแบบว่าเห็นวิวรอบรอบรอบข้างๆเลยค่ะ แอลมีแอบถ่ายผู้ชายด้วยจ้า <laughs> สวยจริงๆดูนะสวยสวยเบิงฉันก็จะพยายามถ่ายให้ดูเฮ้ยเสียวใสมองลงไปก็เสียวใสแล้วแต่มันก็งามงามเลยค่ะ บุญวาสนาฉันครั้งนึงได้มาดูเนาะบ้านเมืองเขาเธอ นั่นแน่ไม่แอบถ่ายแต่ของพร้อมวิบวับวิบวับ <laughs> อากาศก็หนาวค่ะ หนาวหนาวหนาว ต้องใส่เสื้อแขนยาวตลอด เจ๊ก็พาเดินดูไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ยาวไปยาวไปเลย คนหลายหลายคนนี่แบบแออัดเลยจ้ะต่อคิวต่อแถวกันเยอะมากเลย อันนี้ก็เป็นลูกโป่งว้ายมันคือมันลอยดีแต่ละโถโถไอเย็ดเป็ดดูทำท่าแหมขึ้นสวรรค์ขึ้นสวรรค์ <laughs> อารมณ์สุนทรีขึ้นสวรรค์เพลินแล้วเพลินแล้วแหม